ไปที่ห้วยยอดกันสักหน่อยนึงที่ห้วยยอดก็มีงานเหมือนกันค่ะ12 เมษามาตะหลาดในคุณผู้ฟังตามภาษาบ้านเราเลยค่ะมาตาหลาดในก็คือให้มาเที่ยวตลาดข้างในคุณผู้ฟังตลาดในนะคะอันนี้เนี่ยเขาจัดตั้งแต่วันที่12แล้วคุณผู้ฟังก็แน่นอนค่ะคุณทวีสุรบาลค่ะสสตรังเขต2ของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มีคุณสวทวัฒน์เนาะ คุณทวัฒน์สุรบาลค่ะเป็นกรรมาธิการด้วยเนาะแล้วก็กรรมาธิการการเกษตรค่ะแล้วก็เป็นสวด้วยก็มาร่วมงานค่ะผู้ฟังจัดขึ้นที่ชุมชนตลาดใน ของห้วยยอดนะคะมีประชาชนก็ถือว่าเยอะแยะมากมายเลย12 เมษายนมาตลาดในเป็นงานประเพณีสืบทอดมายาวนานเหมือนกันค่ะ ด้วยความร่วมมือของชาวชุมชนตลาดในแล้วก็มีประชาชนในเขตอำเภอห้วยยอดเนาะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะสร้างการมีส่วนร่วมความสามัคคีแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าวิถีชีวิตชุมชนและก็ท้องถิ่นนะคะที่ได้พัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตนะคุณผู้ฟังแล้วก็ แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังคะภายในงานเนาะก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยพิธีสรงน้ำพระพุทธสิงหิงค่ะพิธีสวดมนต์รดน้ำขอพรผู้ใหญ่การแสดงบนเวทีนะคะแล้วก็มีการออกบูธร้านอาหารนะก็ได้รับความสนใจถือว่าเยอะนะคะอันนี้โอเคเลยแหละสำหรับที่ห้วยยอดนะคะแต่ที่ห้วยยอดก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟังเกิดเหตุแบบนี้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทค่ะคุณผู้ฟัง เกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยเนาะที่ห้วยยอดเนี่ยคุณผู้ฟัง มันก้ำกึ่ง12กับ13 เมษายนคุณผู้ฟังคือเกิดเรื่องเนี่ยมันช่วงค่ำคืนพอดีคุณผู้ฟัง พอเกิดเรื่องแบบนี้นะเขาก็เลยประกาศยกเลิกค่ะคุณผู้ฟังมีการคือเจ้าของงานค่ะมีการประกาศยกเลิกก็คือคุณเสน่ห์ทองศักดิ์นี่แหละเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสนามเมืองตรังสเตเดียมใช่ไหมเขาก็เลยประกาศยกเลิกงานไปค่ะงานชื่อว่าเสน่ห์มหาสงกรานต์วันจัดเนี่ย13ถึง14แต่ว่ามันมีก่อนหน้านี้นิดหน่อยคุณฟังแต่ว่าไฮไลท์เนี่ย13ถึง14 เมษายนค่ะ ต้องยกเลิกไปเพราะว่ามันเกิดเหตุทะเลาะวิวาทผู้จัดงานเขาก็เลยขออภัยค่ะว่า ที่นี้จัดงานมหาสงกรานต์เนี่ยมันก็ต้องยกเลิกไปนะงานมหาสงกรานต์คาโชว์เมืองตรังนะจัดขึ้นตรงลานโซนกิจกรรมของสนามเมืองตรังสเตเดียมตรงแยกอันดามันเนี่ยผู้ฟัง จำหน่ายราคาบัตรเนี่ย500 บาทมีการเชิญ DJMC ต่างๆเนี่ยทั่วประเทศคือเขามีการจัดงานคาโชว์ด้วยผู้ฟัง แล้วก็เสน่ห์มหาสงกรานต์ด้วย 13-14 เสน่ห์มหาสงกรานต์เนี่ย 13-14 แต่ว่าพอเกิดเหตุช่วงระหว่างเนี่ยคาโชว์ผู้ฟัง เขาก็เลยบอก 13-14 เนี่ยอันนี้ยกเลิกเลยนะก่อนหน้านี้ผู้จัดงานเนี่ยได้ขึ้นจอ LED นะคะประกาศว่าห้ามทะเลาะห้ามใช้มาตรการเด็ดขาดทางอาญานะทางกฎหมายนะแล้วก็พร้อมชดเชยค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมดแต่ก็ยังเกิดเรื่องราวขึ้นค่ะก็อย่างที่บอกเนาะสนามตรงจัดงานน่ะนะคะสนามเมืองตรังสเตเดียมเป็นของคุณเสน่ห์ทองรักค่ะมุฟังทองศักดิ์ค่ะนะคะนักธุรกิจ ส่งออกไม้ยางอ่ะแล้วก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลเมืองตรังยูไนเต็ดด้วยก็เขาก็ใช้งบเนาะงบตัวเองอ่ะ40 กว่าล้านกันผู้ฟังเป็นสนามฟุตบอลเอกชนรายแรกในภาคใต้แล้วก็เป็นแห่งที่5ของประเทศไทยด้วยนะคะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลย ยกเลิกเลยเสน่ห์มหาสงกรานต์ที่จะจัดนะคะก็คือจริงๆจะจัดวันนี้วันอีกวันนึงอะปรากฏว่าเมื่อวานก็ไม่ได้จัดเลยค่ะ13 14ก็ยกเลิกไปเหตุแทงกัน เหตุทะเลาะวิวาทกันอันนี้ต้องบอกเล่าหน่อยคุณฟังคะคือมันเกิดช่วงประมาณตี 1ของวันที่13คือมันข้ามมาวันที่13แล้วคือมันอยู่ในเขตพื้นที่ของห้วยยอดเนาะมีการแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนถูกแทง นะคะแล้วก็เสียชีวิตระหว่างการรักษานะคะพอ ทางตำรวจไปนะคะที่โรงพยาบาลค่ะก็ไปพบว่าคนเสียชีวิตก็คือนายทินภัทรค่ะทินภัทรอายุ21ปีถูกแทงด้วยอาวุธมีดปลายแหลมบริเวณหน้าอกด้านขวาจำนวน3แผลแขนขวาอีก1แผลค่ะผู้ฟังแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะคะเป็นหญิงอีกรายหนึ่งทราบชื่อว่านางสาวสิริรักษ์ค่ะอันนี้เนี่ยถูกยิงค่ะเมื่อสักครู่ถูกแทงเนาะอันนี้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนค่ะผู้ฟังไม่ทราบชนิดบริเวณที่ก้น2แผลอาการตอนนี้เนี่ยล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะคือการสอบสวนเนี่ยอย่างนี้ผู้ฟังต้องเล่าก่อนคือดิฉันบอกแล้วเป็นคาบเกี่ยว12กับ13ไง เหตุเนี่ยมันเกิดประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งค่ะเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะปรากฏว่านายธินภัทรเนี่ยคนที่เสียชีวิตอ่ะกับพวกอีกหลายคนค่ะไปเที่ยวงานเสน่ห์มหาสงกรานต์นี่แหละที่จัดขึ้นบริเวณสนามฟุตบอลเมืองตรังนะคะสเตเดียมหมู่2ของเขากอบนี่แหละแล้วก็ไปเจอค่ะผู้ฟังกับกลุ่มของนายแจ็ค อันนี้เนี่ยเป็นคนในเตาของห้วยยอดค่ะกับพวกที่เดินทางมาเที่ยวงานที่ว่านี้แล้วก็ได้เกิดเหตุชุลมุนทำร้ายร่างกายกันระหว่างนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตก็คือนายทินภัทรเนี่ยนะถูกคนร้ายไม่ทราบว่าเป็นใครเนาะใช้มีดปลายแหลมแทงแล้วก็ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเพื่อนๆก็เลยช่วยกันนำร่างนะคะส่งโรงพยาบาลห้วยยอดแต่ว่าเสียชีวิตในที่สุดนะคะส่วนผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงแล้วก็แถวๆบริเวณก้นเนี่ยผู้ฟังผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยค่ะผู้ฟังแต่ว่าไปเที่ยวงานที่ว่านี้นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคู่กรณีหรือว่าคนเสียชีวิตเลยแต่เขานั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายนะคะออกมาจากงานแล้วก็แล่นมาตามถนนเพชรเกษมตำบลเขากอบค่ะผู้ฟังพอใกล้ถึงบริเวณแยกอันดามันปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังมาจากด้านหลังกระสุนก็มาถูกที่ก้นค่ะ นะคะนี่แหละพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะผู้ฟัง เพจของ Facebook เนาะของเมืองตรังยูไนเต็ดน่ะเขาก็เลยแจ้งโพสต์ข้อความเลยค่ะว่ายกเลิกงานเสน่ห์มหาสงกรานต์แล้ว นะจากเดิมเนี่ยก็คือจะมี13 14ด้วยใช่ไหมคะก็ยกเลิกเลยเสน่ห์มหาสงกรานต์ เพราะว่าคุณทะเลาะตั้งแต่12แล้ว นะคะ คืองานดิฉันบอกแล้วว่าจริงๆมันมี13 14ใช่ไหม แล้วก็12นี่ก็คือเริ่มมาจัดแล้วปรากฏว่า12เนี่ย คือคุณทะเลาะตั้งแต่12แล้วอะ13 14เขาก็เลยยกเลิกไปเลยค่ะเพราะว่าเหตุทะเลาะวิวาทนี่แหละเจ้าของงานก็เลยบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็จนกว่าจะพบกันใหม่อ่ะ ก็โพสต์ข้อความทางเมืองตรังเพจของเมืองตรังยูไนเต็ดกันผู้ฟังโอ้โหปรากฏว่าคอมเมนต์เยอะมากกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะผู้ฟังคอมเมนต์โดนว่านะคะโดนว่าแบบถล่มทลายเลยอะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำให้งานยกเลิกมันก็เลยกลายเป็นเสียบรรยากาศงานสงกรานต์ไปเลยนะคะแล้วก็ผู้จัดเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเตือนข้อความบนจอทีวีแล้วว่าห้ามทะเลาะวิวาทนะไม่งั้นเนี่ยจะใช้มาตรการเด็ดขาดตามกฎหมายนะแล้วก็พร้อมที่จะให้คนก่อเหตุเนี่ยชดใช้ ค่าจัดงานทั้งหมดด้วยนะคือขึ้นเหตุอย่างนี้แล้วอะคุณผู้ฟังแต่ก็ไม่วายที่จะเกิดเหตุ คือเขาขึ้นจอเลยนะคุณผู้ฟังว่าถ้ามันเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยเขาจะใช้มาตรการทางกฎหมายเลยนะเท่านั้นไม่พอ ให้คุณชดใช้อีกนะค่าจัดงานที่มันล้มเลิกไปอ่ะ นะคะก็ลองดูเอาจริงดูแล้วกันคุณผู้ฟังคะแต่ว่ามันมีผู้เสียชีวิตด้วยนะงานเนี้ย กลุ่มก่อเหตุก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบอ่ะคุณผู้ฟังคุณทำให้เสียบรรยากาศด้วยแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยนะแล้วก็มีคนได้รับเหตุลูกหลงจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ นะ